สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองฝ่ายสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย รวมแฟนคลับของสาวแจ๊กกี้ผีบ่อยาก แจ๊กกี้ใจเกินร้อยแจ๊กกี้ผีบ่อยากแฟนเพจแจ๊กกี้ผีบ่อยาก channel ค่ะ เลิกแล้วเลิกแล้ว เลิกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้อยู่โคราช แล้วเราก็เดินทางต่อไปที่โคราชคือกัน มื้อนี้อยู่อำเภอ เนี่ยก่อน ปากซองโอ้ย อำเภออย่าง เขาอยู่อำเภออย่าง อำเภออย่าง เขาอยู่อำเภออย่างก่อนยาย ปะท้าย คอยกะว่าอยู่ ปะท้ายพี่น้อง อยู่อำเภอปะทายแล้ววันนี้เราเดินทางไปต่อที่อำเภอ อย่าง พูดว่า88 กิโล พอ100 โลพี่น้องเดินทางไปมาแรง แล้วพาไป เข้าไปอำเภอยังก่อน จักบลูนะ เข้าไปอำเภอยังก่อนหอย มาแรงไหม โนนไทย โนนไทยโอ้ ว้าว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  ได้มาอะไรแล้วได้มาอะไรตลอดคืนเลยยายหยีนะ จากอำเภอปะทายไปโนนไทยพี่น้อง ระยะทางไม่ถึง100 กิโลนะคะ
5 เมตรฉันว่าฉันเล็ง
โอ้ย มันจะเมียหลวงควงปืนอะไรคนละอย่าง เสร็จจากนี้ก็เดินทางไปโนนไทยนะคะ ไปอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับพี่น้อง วัด หนองค้อเก่านาค้อเก่าอะไรนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ข้อเก่าเก่านี่แหละพี่น้อง อย่าลืมใหม่กำลังใจมาน้ำใจกันลอยเด้อ เอียงข้อเก่าเก่านี่แหละ สวยนาน สวยมากเลยเห็นไหม
ไม่ไหวแล้วปวดท้อง
เหนื่อยแล้วเหรอ ปวดท้องอะไรล่ะคะ
ไม่กินข้าวไง
เขานั่นแหละเห็นไหม
<laughs>
อย่างแต่เจ้าของใส่สูทว่าสวยเป็นสละ
บ่แม่มันบ่หิว
บ่หิวบ่เสือ
มันกินแล้ว
หิวโพด
มันกินข้าวมื้อละคาบ กินแล้วแต่ว่ากินนิดเดียวแล้วทีนี้ตอนดึกไม่ได้กินอีก
กินแต่กับ
กินแต่กับ
ความอยากจ่อยทำให้เรา
ความอยากจ่อยเนาะ
สวยแล้วแหละสวยแล้ว
อิหยังก็บ่อยากกินอีหลี ย้านอ้วนคือว่านั่น
ไปแล้วค่ะทุกคน ว้าวว้าวว้าวโอ้ยอุ้ยกูได้หลายแท้โอ้ย นี่ไปที่ของแจ็คกี้เด้อแจ็คกี้ก็อยากได้แบบนี้เหมือนกันล่ะ
พ่อเอกดิ เดี๋ยวเขาไทย
ครับผมเออผมเราไปเนาะพออยากได้เมียสิกอดเศร้ากอดแรงสิเฮ็ดให้เมียเมียงจับแข้งนวดขา
เดี๋ยวมานี่
ยามมื้อเช้าสิจูงควายไปป่า
ง่วง
อยู่กันตามภาษาชาวนาบ้านนอก อันนั้นใส่จับเมียควายถอก ตอนนี้เงินถอก เมียจากอายสิตอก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 
เอลไหม
กลางเมีย เพียงบีเกมบอลจับเมียควายถอก
บอแมน
ไม่ใช่ป่ะ
อยากได้เมีย
เอาบ่
แมน
เอาเพื่อว่าจับเมียควายถอก
ใช่ไหม
เพื่อกับว่าอยู่
ตอกตอกหลักงัว
บ่ บ่ โอ้ตอกรักว่า
บ่แม่นจับไปถอก
เอ้ยบ่แม่นนั่นลามงัวแล้วตอกกันบ่เนาะโอ้ยเพลงอัปปีเลยสิเพลงอัปปีเกินเพลงอัปปี
โอ้ย เพลงเจ้าเด
ไว้บ่ผ่าน
เพลงเจ้าร้องว่าจั่งใด
ร้องจนพระวนละ
บ่ อันร้องขึ้นไปทั้งห้าน่ะ
ไม่ขาไม่ได้ตอกอัปปีตอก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 
ขอบคุณพี่แจ็คกี้ครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ทายโมนี่มูทายเลยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ
ผมเพราะว่า